พ่อทำไมเขาทำเป็นกรงแบบนี้ไว้ทำไมเขาไม่ให้มันมาฝั่งนี้ด้วยอ่ะ ฮะพ่อ เพราะว่าอะไร
คนละพัน กวางคนละพัน
อ๋อถ้า อันไหนเป็นตัวเมียไว้เนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อมันก็อยู่นู่นก็มีอยู่พี่ไปเอาก็ได้
อร่อยไหมถามมันสิ
พ่อกวางอร่อยไหมห้ามทะเลาะกันนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไออุ่นอย่าดึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อตัวนี้ทำไมมันใหญ่แท้
โอ้ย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 